เล่าจากเรื่องจริงประสบการณ์ระลึกชาติได้ การกลับชาติมาเกิดในมุมมองของวิทยาศาสตร์ปัจจุบัน กราบสวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆที่จะมาเล่าสู่กันฟัง เป็นเรื่องราวของการกลับชาติมาเกิดในมุมมองของวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ที่ปัจจุบันได้มีการศึกษาทดลองค้นคว้าและวิจัยจนสามารถอธิบายได้โดยอาศัยหลักวิทยาศาสตร์ของปัจจุบัน และมีการศึกษาค้นคว้า กันอย่างแพร่หลายในมหาวิทยาลัยต่างๆกันทั่วโลก เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางผู้จัดทำเราด้วย ท่านผู้ฟังครับความเชื่อเรื่องการกลับชาติมาเกิดนี้เป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางมาแต่สมัยโบราณ โดยเฉพาะในซีกโลกตะวันออกของเรา หรือ เรียกง่ายๆว่าแถบเอเชียของเรา แต่ต่อมาในทศวรรษหลังๆนั้น ความเชื่อนี้ค่อยๆลดน้อยลงเนื่องมาจากความศรัทธาต่อศาสนาที่เสื่อมถอยลงอย่างรวดเร็วและถูกแทนที่ด้วยแนวคิดทางวิทยาศาสตร์วัตถุนิยม คู่แฝดที่มากับลัทธิบริโภคนิยม ที่ขยายตัวอย่างสูงสุดในปัจจุบัน คนจำนวนมากมองศาสนาเป็นเพียงวัฒนธรรมรูปแบบที่มีพิธีกรรมต่างๆอันยุ่งยาก พ้นสมัย โดยเฉพาะในโลกตะวันตกถึงกับปฏิเสธเรื่องของการกลับชาติมาเกิดโดยสิ้นเชิงมานานแล้ว และก็ได้ลามปามมาถึงฝั่งตะวันออกของเรา จนกลายเป็นแนวคิดหลักไปแล้วในขณะนี้ คนเฒ่าคนแก่ ที่เคยเชื่อเรื่องดังกล่าวก็ชักจะไม่แน่ใจในความเชื่อ ของตัวเองเช่นกัน แต่แล้วจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงก็ปรากฏขึ้นในโลกวิทยาศาสตร์เอง เมื่อปรากฏว่าในหลายๆปีที่ผ่านมานี้ มีมหาวิทยาลัยหลายๆแห่งในอเมริกาและยุโรปกำลังทำการค้นคว้าวิจัยทางการแพทย์อย่างขมักเขม้นเกี่ยวกับเรื่องการกลับชาติมาเกิดเช่น มหาวิทยาลัยพรินสตัน มหาวิทยาลัยเวอร์จิเนียของอเมริกา มหาวิทยาลัยเอดินเบิร์กในสหราชอาณาจักร มหาวิทยาลัยอัมสเตอร์ดัมของเนเธอร์แลนด์และก็มหาวิทยาลัยไฟรเบิร์กในเยอรมนีเป็นต้น ในการศึกษาวิจัยเรื่องนี้ในปัจจุบันนั้นมีนักศึกษาจำนวนไม่น้อยที่ได้ปริญญาเอกจากงานวิจัยในประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องนี้และงานวิจัยเชิงวิชาการด้านจิตเวชศาสตร์ได้เปลี่ยนโฉมหน้าไปแล้วโดยสิ้นเชิง งานวิจัยเหล่านี้ได้พิสูจน์อย่างเด่นชัดว่าการกลับชาติมาเกิดไม่ใช่นิยาย ลึกลับอีกต่อไป หากแต่เป็นสถานภาพที่แท้จริงแห่งการดำรงอยู่ของชีวิตมนุษย์ ท่านผู้ฟังครับ การเวียนว่ายตายเกิดนั้นเป็นเรื่องที่สังคมไทยในปัจจุบันส่วนใหญ่ก็ยังมีความเชื่อและยอมรับว่ามีอยู่จริง ในเรื่องดังกล่าวนี้ ศาสตราจารย์ดร.เอียน สตีเวนสัน นักวิทยาศาสตร์ชื่อดังผู้ค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องการตายแล้วเกิดหรือการระลึกชาติได้ ได้ทำการค้นคว้าวิจัยและพิสูจน์มาแล้วทั่วโลกไม่เว้นแม้แต่ในประเทศไทยเรา ในการศึกษาระลึกชาติเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ง่ายนักกับคนทั่วไปเพราะว่าอะไร เพราะว่าการที่คนเราจะย้อนอดีตความทรงจำของตัวเองในอดีตชาติที่แล้วมานั้นทำได้ยากเนื่องจากกลไกในการเก็บบันทึกข้อมูลของแต่ละคนนั้นมีขอบเขตจำกัด แต่ก็ไม่ใช่เรื่อง ที่เป็นกับทุกคน และ เพราะบ่อยครั้งที่พบว่ามีบางคนอาจจะทั้งเด็กและผู้ใหญ่มีความสามารถล่วงรู้อดีตของตนยาวไกลไปถึงอดีตชาติ ในคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาเรียกผู้ที่มีความสามารถพิเศษในการระลึกชาติได้ว่าเป็นผู้ที่มีปุพเพนิวาสานุสติญาณ ซึ่งเป็นหนึ่งใน6อภิญญาญาณที่หากเกิดขึ้นกับผู้ใดผู้นั้นก็มักจะมีประสบการณ์พิเศษที่บุคคลทั่วไปไม่มี ยกเว้นผู้ที่ผ่านการฝึกสมาธิจนสามารถสงบนิ่งและระดับวินิวรณ์ทั้ง5ได้สนิท ในการทำวิจัยของดร.เอียน สตีเวนสันนั้นพบว่า สิ่งหนึ่งที่พิเศษสำหรับผู้ระลึกชาติได้ในประเทศไทยซึ่งแตกต่างไปจากประเทศอื่นในการทำวิจัยของดร.ก็คือ จากประสบการณ์ที่ท่านพบเห็นและสัมผัสกับผู้ที่ระลึกชาติได้ทั่วโลกนั้นมีสิ่งหนึ่งที่พิเศษสำหรับผู้ที่ระลึกชาติได้ในประเทศไทย ซึ่งแตกต่างไปจากประเทศอื่นนั่นก็คือ ผู้ที่ระลึกชาติได้ในเมืองไทยหลายคน จะจดจำช่วงเวลาที่เกิดขึ้น ตั้งแต่ตายไปแล้วจนถึงเวลามาเกิดใหม่ได้ แม้ว่าระยะนั้นได้ทำอะไรไปบ้างไปอยู่ที่ไหนซึ่งกรณีนี้ยังไม่เคยพบว่าประเทศอื่นประเทศใดเป็นมาก่อนอย่างเช่นอินเดียลังกาบราซิลหรือตุรกี อย่างนี้เป็นต้น ดร.เอียน สันนิษฐานว่า นี่เป็นที่เป็นเช่นนี้อาจจะเป็นเพราะอิทธิพลของพระพุทธศาสนาที่คนไทยยึดมั่นถือมั่นอย่างแรงกล้า และมีการนั่งสมาธิวิปัสสนากันมากซึ่งอาจจะช่วยให้เกิดความทรงจำในอดีตได้มากขึ้นนั่นเอง ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ จากข้อแตกต่างที่ด็อกเตอร์ท่านได้เห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์ระลึกชาติได้ที่เกิดขึ้นกับเมืองไทยว่ามีความเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนานั้น แสดงให้เห็นว่า พุทธศาสนานั้นเป็นสิ่งที่สามารถอ้างอิงได้ตามหลักวิทยาศาสตร์ และการทำทาน การทำบุญ การภาวนา การถือศีลและการภาวนานั้น ก็สามารถ สร้างบุญบารมีได้จริง เมื่อเกิดบุญบารมีได้ ก็สามารถนำบุญบารมีที่สร้างเหล่านี้ไปใช้ในภพภูมิชาติหน้าต่อไปได้ และเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับการเวียนว่ายตายเกิดของสังคมไทยนั้น ก็มีมาเป็นช้านาน ปู่ย่าตายาย ญาติมิตรสหายหลายท่านก็เคยได้เล่าเรื่องราวของการระลึกชาติได้ของคนที่อยู่ใกล้ชิดของคนที่ได้ประสบพบเจอมาเล่าสู่ให้ลูกหลานฟังว่าเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดเรื่องวิญญาณนั้นมีอยู่จริง เพราะฉะนั้นจึงสั่งสอนลูกหลานให้ทำดีทำบุญทำทาน อุทิศแผ่ส่วนกุศลเพื่อให้ผลบุญ กุศลที่ได้ทำบุญทำทานในวันนี้จะได้นำไปใช้ต่อไปในภายภาคหน้านั่นเอง ท่านผู้ฟังครับ ข้อมูลเกี่ยวกับผู้ที่ระลึกชาติได้ในเมืองไทยนั้นมีอยู่หลายกรณี แต่สำหรับวันนี้จะขอนำเล่าเฉพาะเป็นกรณีของพันตำรวจเอกท่านหนึ่งถึงปัจจุบันท่านได้เสียชีวิตไปแล้ว ผู้ที่ระลึกชาติได้ท่านนี้ ท่านระลึกได้ว่าชาติที่แล้วท่านเคยเป็นเทวดา และยังได้ทำการบันทึกประสบการณ์การระลึกชาติของท่านไว้เป็นหนังสืออนุสรณ์ในงานพระราชทานเพลิงศพของตัวท่านเอง ท่านผู้นี้ก็คือพันตำรวจเอกชติ ลัทธาพงศ์ และ ในวันนี้ใครขออนุญาตขอนำบันทึกของท่านมาเผยแพร่เพื่อให้ท่านผู้ฟังได้เข้าใจในเรื่องของการตายแล้วเกิดในรูปแบบต่างๆ ทั้งนี้เพื่อจะให้เกิดความเข้าใจในชีวิตได้ดียิ่งขึ้น และจะได้หมั่นสร้างบุญกุศลกันต่อไป พันตำรวจเอกชติ ลัทธาพงศ์ท่านบันทึกไว้ว่า ผมก็ระลึกชาติได้เหมือนกัน แต่แตกต่างจากคนอื่นที่เขาเป็นกัน คนอื่นเขาเคยเป็นช้างเคยเป็นงูซึ่งอยู่บนพื้นดิน อยู่ในบนพื้นโลกด้วยกัน เขาจะบอกสถานที่พ่อแม่พี่น้องและชื่อเสียงในชาติก่อนได้ แต่ผมบอกสถานที่เดิมในชาติก่อนได้บ้างไม่ได้บ้าง จะชี้ให้ใครเห็นไม่ได้ เพราะไม่ใช่ที่ที่มนุษย์อยู่กัน อันนี้เป็นคำกล่าวของท่านพันตำรวจเอกท่านกล่าวไว้ ท่านบอกว่าการระลึกชาติของท่านนั้น มันเป็นความรู้สึกชัดเจนในความทรงจำของท่านมาตั้งแต่เด็กๆไม่มีลืมเลย ท่านบอกว่าสถานที่ในชาติก่อนที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์ในชาติ นี้ที่ว่านั้น ท่านบอกว่า รู้สึกตัวว่านอนอยู่บนแท่นแท่นหนึ่ง ลอยอยู่บนที่สูงมาก แท่นที่นั่งนอนนั้นไม่ใช่แท่นหินหรือแท่นไม้ หากแต่เป็นแท่นบางใสเป็นที่นอนสบายสบาย ยังจำเหตุการณ์ในช่วงนั้นได้ว่า แท่นที่นอนอยู่เกิดแข็งกระด้างขึ้นมา ไม่อาจนอนนิ่งสบายอยู่ได้ รอบๆตัวที่จำได้มองเห็นเป็นท้องฟ้าสีคราม รู้สึกตัวเองลอยอยู่ผู้เดียวท่ามกลางความโดดเดี่ยวและอ้างว้าง รู้สึกเปล่าเปลี่ยว อยากมีเพื่อนสนทนาด้วย มองต่ำลงมาห่างออกไปอีกไม่มากก็มีชมรมเทพ ชมรมใหญ่กำลังสนุกสนานกันอยู่ อยากจะไป ก็ไปไม่ได้ ขณะนั้นได้ยินเสียงบอกแถมสั่งว่า ถึงเวลาไปเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ท่านจึงตอบ เจ้าของเสียงนั้นไปว่า ข้าพเจ้าไม่อยากไป เกิดเป็นคน อยู่ที่นี่ดีกว่า แต่เสียงที่ไม่เห็นตัวตนนั้นบอกว่า ต้องไป หมดเวลาเจ้าแล้วไปอยู่เมืองมนุษย์ ถึงเวลาจะต้องกลับมาก็ไม่อยากจะกลับมาเสียอีก ท่านพลตำรวจเอกในชาตินั้นค่อยๆเคลื่อนจากที่อยู่ลอยเลื่อนไปจนถึงที่อยู่ของเทพ พยดากลุ่มใหญ่ณอากาศที่นั้นสว่างไสว เทพพยดาหญิงชายอยู่ด้วยกันเป็นหมู่ 7-8 องค์บาง 2-3 องค์บาง วิมานคล้ายศาลาสวยงาม เทพพยดาสนทนาปราศัยกันเป็นที่สนุกสนานเพลิดเพลิน บางวิมานมีการขับร้องดนตรีไพเราะ เทพพยดาบางกลุ่มไม่มีวิมาน และเทพพยดาเหล่านั้นก็ไม่สนใจพันตำรวจเอกชติเหมือนเขามองไม่เห็น ท่านพันตำรวจเอกในร่างเทพค่อยๆลอยเลื่อนไป จนรู้สึกเหมือนตกหวบลงที่ต่ำมองไปรอบๆรู้สึกตัวกำลังลอยอยู่เหนือสะพานผ่านฟ้าถนนราชดำรินี่เอง ลอยสูงกว่าพื้นประมาณตึก2 ชั้น ลอยนิ่งอยู่ตรงนั้น ไม่ทราบว่าตัวเองจะลอยไปไหน ทันใดนั้นเองก็มีดวงกลมของจิตวิญญาณเคลื่อนมาจากทางป่องพระการ ลอยมาหยุดเคียงกับพันตำรวจเอกชติ ดวงวิญญาณทั้งสองดวงมีลักษณะเป็นทรงกลมมีแสงเรืองออกไปโดยรอบ เมื่อมีวิญญาณใหม่มาลอยเคียงข้าง พันตำรวจเอกชติในร่างของดวงวิญญาณก็รู้สึกดีใจ หายว้าเหว ทั้งสองจึงลอยจากเหนือสะพานผ่านฟ้าคู่กันไปทางนางเลิ้ง ตามแนวถนนนครสวรรค์ก่อนถึงสี่แยกนางเลิ้งเล็กน้อยมีลำคลองเล็กๆจากทางข้างวัดโสมนัสไปทะลุคลองข้างวัดสะเกต ทางขวามือมีสะพานผ่าน ทางขวามือมีสะพานไม้เล็กพอที่สองคนจะหลีกกันได้ สะพานไม้เล็กๆนี้เลียบริมคลองไปมีบ้านริมสะพานห่างๆกันหลายหลัง วิญญาณดวงที่ลอยมา ด้วยกันลอยเลี้ยวหายแวบไปทางสะพานนั้น วิญญาณของพันตำรวจเอกชติ จะลอยตามไปบ้างก็ทำไม่ได้ ต้องค่อยๆลอยเลื่อนไปทางนางเลิ้ง ถึงตรงหน้าโรงหนังนางเลิ้ง หยุดนิ่งอยู่ตรงนั้น วิญญาณพันตำรวจเอกชติในชาติที่แล้วรู้ว่าถ้าเลยไปถึงสนามม้านางเลิ้งเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นที่อยู่มากมายจะไปอยู่แต่ก็ไปไม่ได้ คงลอยนิ่งอยู่ที่เดิมก่อนแต่แล้วก็ต้องลอยเลี้ยวไปทางโรงหนังนางเลิ้งทั้งที่ไม่อยากไป หลังจากนั้นก็ไม่มีความรู้สึกอย่างใดอีก รู้สึกตัวอีกทีเหมือนอยู่ในถ้ำมืด คลับคล้ายว่าอยู่ในครรภ์ของมารดา ก็รู้สึกอึดอัดคับแคบขาดอากาศไม่สบายกายไม่สบายใจ บางช่วงก็หมดความรู้สึกเหมือนหลับไป มารู้ตัวชัดอีกทีก็เมื่อคลอดพ้นจากครรภ์มารดามาเป็นมนุษย์สมบูรณ์แล้ว เป็นบุตรชายของขุนนางที่มีนามบรรดาศักดิ์พระราชทานจากในหลวงว่าอำมาตรีพระลัทธาพงศ์พิรัชภาค ชื่อเดิมตวยลัทธาพงศ์ จากประสบการณ์ระลึกชาติได้ของพันตำรวจเอกชติทำให้เรามองเห็นความไม่แน่นอน ของทุกสรรพสิ่ง ความเป็นเทพยดาอยู่บนสวรรค์นั้น ไม่ใช่สิ่งคงที่ ทุกสิ่งขึ้นอยู่กับผลบุญของการทำความดี เพราะหากว่าสิ้นแรงบุญเทวดาก็ต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก แต่ถึงอย่างไรการระลึกชาติได้ของพันตำรวจเอกชติก็อาจทำให้ใครหลายๆคน เกิดความเข้าใจในกฎแห่งกรรมได้แจ่มชัดขึ้นว่า คนเราตายแล้วไม่สูญหาย ตายแล้วหากว่ายังไม่สิ้นกิเลสก็ต้องกลับมาเกิดใหม่อีกแน่นอน การระลึกชาติตามบันทึกของพันตำรวจเอกชติลัทธาพงศ์ ที่ได้นำมาเล่าสู่ท่านผู้ฟังในวันนี้นั้น ถือเป็นหนทางหนึ่งที่พิสูจน์ให้เห็นในเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิด แม้เราเองจะระลึกชาติไม่ได้ แต่ประสบการณ์จากผู้อื่นก็คือเป็นวิทยาทานให้เราได้ศึกษา เพื่อต่อไปเราจะได้ไม่ประมาท ต้องระวังตัวต่อการทำบาป ต้องระวังตัวต่อการทำบาป เพียรสร้างความดีให้มากที่สุด เพราะเราไม่อาจรู้ได้ว่า เมื่อเราจากโลกนี้ไปแล้ว บ้านของเราในภพหน้าต่อไปจะเป็นเช่นไร ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ จากเรื่องราวที่ได้เล่ามาให้ฟังสู่กันฟังวันนี้นั้น แสดงให้เห็นว่าความเชื่อเรื่องการกลับชาติมาเกิดที่เป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางมาตั้งแต่สมัยโบราณนั้น เป็นสิ่งที่เชื่อน่าเชื่อถือว่าเกิดขึ้นได้จริง จนสามารถใช้หลักวิทยาศาสตร์มาเป็นผลวิจัย ใช้หลักวิทยาศาสตร์ทำการวิจัยจนสามารถเชื่อได้แน่ว่า มนุษย์คนเรานั้น ดวงวิญญาณของเรานั้นไม่มีสูญหายไปไหน เมื่อร่างกายแตกดับ เมื่อร่างกายแตกดับไปแล้ว จิตวิญญาณของมนุษย์เหล่านั้นก็ยังคงอยู่ จึงเกิดการเวียนว่ายตายเกิด ข้ามภพข้ามชาติอยู่ทั่วๆไปตลอดเวลา คนเรานั้นเมื่อเกิดมาก็ดับได้ ดับได้ก็เกิดใหม่ได้ แล้วแต่บุญแต่กรรมที่สร้างเอาไว้ ดังนั้นการสะสมบุญมี การสร้างทานบารมี โดยการให้ทานถือศีลและภาวนา จึงเป็นหนทางที่ดีที่สุด หนทางที่ประเสริฐที่สุดในการที่คนเราจะสะสมบารมีเพื่อนำไปใช้ต่อไปในภายภาคหน้า สุดท้ายนี้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ โปรดจงดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความโชคดี หมั่นทำบุญทำทาน รักษาศีลเจริญภาวนา เพื่อจะได้สะสมบารมีให้มากยิ่งยิ่งขึ้นไป สุดท้ายนี้สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ